โอเคก็ครับสวัสดีด้วยนะทุกคนแบบเชื่อฟังแล้วก็นี้ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox แบบเราจะมาเล่นเกม Roblox แต่วันนี้เราจะมาเล่นแบบใช้แก้มเล่นท่านผู้ชมแล้วโอ้ยโอเคนะตอนนี้เราเริ่มอันนี้เรารอคนก่อนนะโอเคตัดไปเลยแล้วกันอ่ะเฮ้ย โอเคก็มาแล้วอ่ะเฮ้ยโอเคโอ้โอเค อันนี้เราต้องใช้แก้มเล่นแล้วนะ แก้ม อันนี้ใช้แก้มอยู่ โอ้ย โอ้ย ไม่ไปอ่ะเอาอย่าบอก <coughs> อย่าบอกนะผู้ชมมันมันไม่ตอบสนองต่อแก้มเราโอ้ my god เกมคุณภาพมากนะผู้ชม อันนี้ผมเพิ่งตื่นนอนเสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อย มันอย่าบอกเลยมันมันต้องให้ใช้มันต้อง <coughs> เอานะ ไม่ดีเลย เราบอกแบบเออแบ่งแบ่งชนชั้นนะแก้มก็คือเป็นในในฐานะที่อยู่ชั้นต่ำนะก็ต้องอยู่ชั้นต่ำไปก็คือไม่มีไม่มีทางบังคับได้นะ แต่ถ้ามือนี่บังคับได้นะโอ้โหเราบอกเหยียดแก้มนะผู้ชม โอ้ว้าว เออนี่ใครวะเนี่ยเอออ้าวมีคนมีนูบอยู่ข้างในด้วย บูมโอ้โห โอ เอ็ม จี แม่ผู้ชมระเบิดระดับไปเข้าเบ เล่นเลยเป็นไงล่ะ ชึบชึบเออนี่ใช้คางเล่นอยู่เด้อ ชึบ ชึบคนลำบากเลยใช้คางเล่นปวดคอมากๆเลยตัวเด็ก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้เชิตจำ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินไปก่อน เอ้ยเอ้ย โอเคเราเราจะเอาปืนแล้วกัน ปืนไม่เอาปืนดีกว่าขี้เกียจเอาปืน ชึบ ชึบ ชึบเบาเสียงเกมกัน โอเคเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วกันนะใช้คางเล่นกับใช้แก้มเล่น น่าจะกีกะมากๆเลยนะไอ้วงแดงๆเนี่ย อะไรเนี่ยอันนี้มัน <laughs> ทหารกล้าตายผู้ชมหน่วยหน่วยทหารกล้าตายก็ถ้าตายก็ไม่เป็นไรผู้ชม ก็ไม่ต้องเออก็นั่นแหละก็จบคลิปแล้วแหละถ้าตายนะ โอ้ my god อันนี้อันนี้คืออิบอายละ โอ้ย โอ้ยโอเค โอเคเป็นไง อ่า โอเคตรงนี้ต้องหลบนะผู้ชมผมรู้ว่ามันมันจะมีทหารกล้าตายเออประมาณสี่คนหรือสามคนหรือเจ็ดคนนี่แหละอยู่ตรงหน้าเรานะ หน้าประตูตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงเนี้ยหน้าประตูตรงเนี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะมีทหารดักอยู่ ถ้าเราไปแบบนี้อาจจะตายได้ ก็เราก็ต้องรักษาชีวิตท่านผู้ชมนะ อ๋อนี่ไงท่านผู้ชมว้าว ชึบ เราจะใช้คางเล่นเป็นของเท่เลย ชึบ อาจจะพูดไม่ดีนะเพราะมันลำบากมากตอนพูดเลยใช้ใช้คางเล่นไปด้วยเนี่ย ชึบ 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 โอ้โห นี่เอาคางถูหน้าจอโทรศัพท์ไปกี่ไม่กี่นาทีแล้วเนี่ยจิตที่ไหนไม่รู้นะสามสี่ตัวเลยนะมันเป็นฆาตกรจาก Creepypasta นะนี่ไงเจอละมีทั้งเจสันวออิวมีทั้งเออควีนหรือเปล่าก็ไม่รู้มีทั้งเจฟ the Killer มีทั้งเฟรดดี้ด้วยแต่ไม่ใช่เฟรดดี้ฟาสแบร์นะอ้ออ้ออ้ออันนั้นไม่ใช่นะนี่มันเฟรดดี้เฉย ชึบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอยู่ตรงกลางเยอะเดี๋ยวตาย อยู่กับเนรูโตะนี่หน่อย โอ้ยว้า